I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกและคูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่แพนด้านะครับ แล้วก็ skin ใหม่ Your Panda นะครับ ผมก็มาพร้อมกับเพลงใหม่ RoV เลยนะครับ ที่ Yo Boy ที เจ เป็นคนร้องนะครับ ผมก็ลองไปหาฟังดูได้นะครับผมใน YouTube หรือว่า Facebook แฟนเพจ RoV เนี่ยก็จะมีนะครับผมเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับผมโอเค ในเกมนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นแพนด้าในตำแหน่งออฟเลนนะครับผมในเกมนี้เราสู้กับฟลอเรนติโนด้วยนะครับผมผมก็จะมายืนรับ creep ก่อนนะครับผมเพื่อ creep มันกองกองกันเนาะเราจะได้แบบ skill หนึ่งเคลียร์ง่ายๆนะครับผมเราเคลียร์ creep สองตัวเราก็จะเลเวลสองนะครับผมพอเราเลเวลสองเราก็เพจต่อเลยนะครับผมตรงนี้ skill หนึ่งมาครับผมเราก็ใส่ไปนะครับผมเลือดหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมค่อยมานะครับผมตรงนี้ผมเคาะอือ stun โดนแล้วยังไงต่อโอ้โหคือผมเคาะดอกแรกไม่โดนนะครับผมเขาสไลด์เก็บดอกพอดีนะครับสำหรับแพนด้ากับฟลอเรนติโนเนี่ยก็คือถ้าเกิดสู้กันจริงๆเนี่ยผมมองว่าฟลอเรนชนะนะแต่ถ้าเกิดเราใช้เชิงอ่ะเราก็จะสู้ฟลอเรนได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดฟลอเรนมันเล่นสายแท้งผมก็มองว่าสู้ยากอยู่นะครับถ้าเกิดแบบฟลอเรนมันออกแต่ของแท้งอ่ะทุกคนตรงนี้เขา warp กลับบ้านครับก็ก็ไม่ cancel warp นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราเคลียร์ creep บนหลังป้อมเลยนะครับผมเพราะว่าแวนการ์ดเนี่ยโผล่ล่างนะครับเท่ากับว่าเขาสี่คนอยู่ข้างล่างนะครับเลนบนจะว่างนะครับผมเราสามารถเคลียร์สูงได้นะครับเพราะว่าผมไม่เวลสี่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ผมจะเอามังกรเล็กก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะต้องเดินไปช่วยเพื่อนไหมนะครับผมโอเค จริงๆถ้าเกิดเราได้มังกรเล็กต้องไวกว่านี้เราก็จะไปเล่นข้างล่างได้เนาะแต่ว่าไม่มีจังหวะได้ตีนะครับ และเหมือนข้างล่างเราจะไม่ไหวด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคงไม่ไปแล้วนะครับ โดนลิเลียนา double kill ไม่ดิ triple kill นะครับผม double kill อะไรอะ พิกซี่บอกเลยว่าช็อตนี้อะไรช็อตนี้นี่คือ ช็อตโยนหรือเปล่า อ้อยกำลังจะมาครับผม rotate รอได้อยู่นะครับ เฮ้ยแต่เหมือนจะไวไปหน่อย มาลิมาหรือยังอ้อย ไม่รอดว่ะเขาเอาผมคาป้อมเลยนะ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูอ้อยได้ไงว่าเขาฟาร์มเสร็จหรือยังนะครับแต่มาเก็บได้อยู่สวยอยู่ครับ เดี๋ยวเรารับ wave กลางเลยนะครับผมเพราะว่าคิกซี่เนี่ยเขารับเลนบนแล้วนะครับ ก็ trade เลนกันไปนะครับผมถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นบนเนี่ยคิกซี่ก็จะได้เคลียร์บนช้านะครับแล้วก็แลก wave กันเลยนะครับผม ตีปูรอเพื่อนได้นะอุ้ยแต่ว่าเพื่อนเข้าไปเล่นแล้วครับผมตรงนี้ ตามหน่อยครับผมเอาแล้ว stun สวยครับแล้วเหยียบเข้าไปตรงนี้สวยมาก อ้าวหลบ ulti ฟอร์เรนได้เดแล้วจังหวะนี้ ผมสวนไง double kill ไป แล้วยังไงต่อเคาะไปหนึ่งทีโยกหลบครับเดี๋ยวเขาไถ อ้วนพลิ้วอ้วนพลิ้ว <laughs> แพนด้านี่ ยังไงอะมาดิมาดิมาดิฟาดโคตรแรงเสียดายไม่มี ulti ถ้ามี ulti นี่คือล้มแน่นอนมูลาด ขโมยคลิปก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเดินแพนด้านี่ยังไงมันก็แบบ ตุตะเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ตัวมันดูจะไม่โหดแต่มันก็โหดนะครับ ผมลืมอ่าผมลืมพูดถึงเอฟเฟกต์ skill เลยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะขอแย่งก่อน ขอแย่งก่อนครับผม <laughs> เอฟเฟกต์ skill เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะมันเป็นสีเขียวนะครับผมและ ulti ผมบอกเลยโคตรเท่ดูดิ เพื่อนกำลังมาครับผมบวกรอบวกรอครับบวกรอครับแล้วเพื่อนมาเติมครับผม fight นี้ ไม่สิการดวลนี้นะครับมีเพื่อนเรามาแจมโทษทีนะฟอเรนติโนนายคิดว่าการดวลนี้จะเป็นการดวลหนึ่งหนึ่งแบบลูกผู้ชายอย่างนั้นเหรอ มันใช้ไม่ได้กับเราสิฟอเรนติโน ยังไงชัยชนะมันก็ต้องมา ก่อนศักดิ์ศรีลูกผู้ชายจำเอาไว้นะ เฮ้ยจะไปเอาป้อมบนซะหน่อยแต่ว่าเลนกลางกำลังบวกกันอยู่แล้วผมก็ต้องมาแล้วหรือเปล่าปัง ปังปังตีไปสองทีครับผม แล้วอะยังไงบูลาด มูลาดจะใส่ผมสุดซะแล้วแต่ผมมาได้อยู่ไปเนี่ย เรายังเสียคิกซี่ครับแต่ว่า ได้เทรนมา ผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแพนด้าบ่อยนะครับผม แล้วฟอร์เรนเนี่ยมันเล่นบูทเกาะด้วยไงมันถึกมากเลยนะ ผมจะลอง trade ดูอีกสักที ไม่คิเลย ไม่ไหว ไม่ไหวเพื่อนกดแข็งหลบ ได้ไหม โอ้เอา rune คีมาไม่คีเลยถ้าเกิดคีอาจจะไหวนะคีทักสองทีอะไรเงี้ย ไม่คีเลยทุกคน อุ้ยเพื่อนเราก็จะล้มครับผม แต่คีปชนนะ มาไหม โอ้โห มันยังมาสับอยู่ในพุ่ม เคลียร์ได้ไหมรีบเคลียร์รีบไปครับหิวเงิน
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย อีกคนอ่ะ อุ้ยไม่ไม่ใช่ละ ได้อยู่ครับ แล้วจังหวะนี้ผมสวนไง มาดิมาดิมาดิเค โอ้โหสไลด์เข้าไปเพียบเลยนะ อย่าบนกัน ผมมองว่า แพนด้ามันก็เป็นตัวที่สู้ฟอร์เรนได้อยู่แหละ แต่แบบฟอร์เรนแทงก็สู้ยากอยู่ดีนะครับ มันต้องแบบ เล่นเข้าออกนะผมคิดว่า เอาจริงผมก็ไม่ใช่ main offlane นะครับถ้าเกิด trade พลาดก็ต้องขออภัยแต่ช็อตนี้เพื่อนมา เราก็ลุมดิ หลบหลบพี่เทนหน่อย และมาดิครับจำกระหม่อมสวนไปช็อตนี้ ได้มาหนึ่งได้มาสองแล้วเพื่อนอมออกมาตีออกมาตีได้ไปอีกหนึ่งเพื่อนได้อุ้ยมุลัด ไม่รอดทุกคน bye bye จ้า ได้ไหม โอ้โหไม่ได้นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปทำ wave บนนะครับผม wave มันว่างนะครับ คือหน้าที่ offlane เนี่ยหลักๆในช่วงการเกม late game แบบนี้นะครับคือการทำ wave ถ้าเกิดเลนไหน wave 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 มันตกอ่ะ offlane ก็ควรจะไปทำนะครับผม เดี๋ยวผมจะออกไปเป็นดาบคีเลยนะครับผมมันไม่คีดีนักนะครับ ไม่รุนคีไหมยังไม่คีทำเนียน แต่ฟอร์เรนมันเห็นผมนะเพราะมันเข้าพุ่ม ดูดิดูดิดูดิมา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 ดิ อ้อย รออ้อยอยู่ครับรออ้อยมาอยู่ครับแล้วถอยออกมาครับผม เราไม่ไหวแล้วนะนายไอ้นี่มันจะมาลงดาบผมผมไปแล้วเจอกัน แต่ว่าเพื่อนยังบวกกันอยู่นะครับถ้าผม กลับมาทัน ก็ดีนะ รีบไปช่วยเพื่อนครับผมตรงนี้ กำลังไปแต่ว่าโอเคเพื่อนรอดออกมาแล้วนะครับถือว่าสวย เรียก skill แล้วนะครับ ระยะทำการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดเหยียบได้ก็ได้อยู่ครับ เขาน่าจะเอา dark กันอยู่ไหม ตัดครับผมครึ่งหลอด ไอหมอนี่มันเข้ามาลึกไปหรือเปล่าวะ เอ็น มันฟิก อึอุ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอกลับก่อนนะเพื่อน เอถอยถอยถอยรีก่อนรีก่อน เซริก้าเราได้ฟรีจัดเลยนะได้ป้อมล่างได้ป้อมกลางนะครับผม ว่าทีมเราเล่นกันสามคนไงแต่เขาเล่นกันห้าไม่ดิทีมเราไปบวกทีเรามีสี่ฝั่งนู้นมีห้าตลอดมันก็จะมีคนหนึ่งที่ได้ฟาร์มก็คือ เซริก้าครับแต่ตอนนี้โดนฟอเรนเข้ามาล้วงแล้วผมเอาคืนไงแต่ว่า skill เราหมดไม่ใช่ละ น่าจะห้าหลุมดอกได้ครับผม อันนี้ฟุกนะครับไม่ดิถือว่าดวงดีนะครับผมฟอเรนมัน ปาดอกไม่โดนนะถ้าปาดอกโดนก็น่าจะตายนะครับผม เออเริ่มคิดแล้วทุกคน ทำเลนล่างแล้วกันนะครับไม่มีคนทำ พยายามหาเลนที่มันไม่มีคนทำแล้วเราก็ไปทำนะครับ แพนด้านี่คือจะ damage ถึง สามพัน คือมีไหม ไม่น่าจะถึงเนาะ ออกคีออกดาบแดงก็ยังไม่น่าจะถึงไหม ไปเพื่อนเล่นแล้วทุกคน เก็บตกแล้วกัน นี่นะเหยียบเข้าไป อุ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมรอดอยู่ครับผม ดีนะอ้วนผิว รับไกลๆหน่อยครับผม ผมคิดว่า rune นี้นะครับไอ rune คีที่ผมเนี่ยมันจะเก่งในช่วง late game นะครับผม แต่ถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยผมคิดว่า rune เจาะร้อยนี่น่าจะดีกว่านะครับถ้าเกิดเอามาสู้กับฟอร์เรนนะ เพราะมันไม่ค่อยคีเลยนะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยใครเล่นแพนด้าบ่อยเนี่ยลองคอมเมนต์ได้นะครับว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
rune เจาะร้อยเนี่ยเอามาสู้กับฟอร์เรนดีกว่า rune คีหรือเปล่า ผมแทบจะไม่ได้เล่นแพนด้าเลยนะครับผม เล่นพอได้นะครับถูๆในไทยไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาโหดเอาช่ำนี่คือไม่ใช่ผมแน่นอน ขอสู้หน่อยดิขอสู้หน่อยดิ มาดิ เพื่อนมาอย่าง <laughs> เพื่อนมาแล้วครับ คือผมเทรดหลายรอบมันก็ไม่ไหวนะมันออกแท้งอ่ะ ไปทำเวนอ่าไปทำเลนบนก่อนนะครับผม พอเลนตายอยู่นะครับ พอเลนนี่ <laughs> ชีวิตก็น่าเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับผมจะหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้หนึ่งหนึ่งนะโดนลุมประจำนะครับ เรียกว่าผมพาเพื่อนมาเยอะดีกว่านะครับผม แต่เพื่อนเราก็ดีนะมองแมปดีนะครับผม ผมบวกตรงไหนแล้วเพื่อนก็มานะครับ ผมสามารถบวกแล้วก็ยื้อเวลาได้นะครับ แล้วเราก็มาปิดไงทุกคนประเด็นอะมามา อุ้ยโดนอมก่อน โอ้ไม่ใช่ละไปแล้วจู้ เจอกันจ้า ตั้งหลักนิดนึงครับผมแล้ววนกลับไปใหม่ครับผมเห็นสลิมอยู่แอลขวาเลยครับผม นั่นแน่มีหอก มีหอกของนายโผล่มาตรงนี้แล้วนายก็ไม่รอดเก็บไปสี่นี่ครับผม คลิปเนี่ย เลือดมิดหลอดเลยนะเลือดดำเลย ทำ wave ครับผม ทำ wave ก่อนได้เปรียบนะครับ แรงไหมอันเนี้ยคีทีละสองพันผมว่าแรงนะสองพันกว่า ตีธรรมดานะครับก็แรงอยู่นะ ชึบชึบเฮ้ยไม่ถึงพุ่ม แย่แล้วแต่ไหวอยู่แต่ไหวอยู่ครับแต่ไหวอยู่ครับเพราะว่าเพื่อนเรามาแล้ว skill สองเราเพิ่มเกาะโคตรเยอะทุกคน เอาเลยแล้วกัน กูนี้พี่ขอ มาไหมไม่น่ามี คีปเลนบนครับผม เราจะต้องไปเลนที่ไม่มีเพื่อนอยู่นะครับง่ายๆเลยนะเลน offlane อะ หลักการการทำเลน เว้ย ขอโทษ นี่เนี่ยสวนไปดิทำไม จะสู้คนเป็นเหมือนกันนะต้องเติมเล่นอีกแล้วครับ ต้องทำบนไปให้เพื่อนนะครับ โอเคเพื่อนบวกไหวนะครับผมเพื่อนก็ยังบวกอยู่ครับ โอเค ได้สลิมมานะครับอุ้ยมันเคลียร์เลนไวดีกว่าทุกคน มีดาบคีดาบแดงนี่มันช่างตีคลิปมันจริงๆนะครับ ตอนนี้เขาเสียเขาเสียเปรียบเรื่องกระแสคีปนะครับผม เราดันสามทางเลยครับแล้วผมไปแซวป้อมหนึ่งทีครับผม แซวคีปบนอีกหนึ่งทีเหมือนละลานอะ เจอคีปก็ตีทุกที่นะครับ แล้วทำไม ลิก้าผมไปอยู่ข้างล่างวะน่ะโอ้ แล้วคนตีมังกรน่ะ ถือว่าเซริก้าทำ space ไปแล้วกันนะครับผมที่เหลือ ลุยครับผมตีมังกร ตีมังกรอะไรอะตี dark ไปฮะไปฮะ ulti เลยครับผมเพื่อความไว โอเค โอ้โหสไลด์ไม่ข้าม ต้อง skill สองนะครับผม skill หนึ่งใกล้ไปหน่อย เดี๋ยวเราเติมได้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว wave รอเซริก้าเลยครับผม เซริก้าเขาเหมือนแบบจะเอาป้อมล่างนะ เซริก้านี่ตายไปเจ็ดแล้วนะครับผมเหมือนแบบเขาชอบเล่นคนเดียวนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ถือว่าก็เขาก็ก็ทำ space ให้เราได้ ให้เราแบบได้ dark มานะครับผมได้ god นะ พอเล่นคนเดียวทุกคน ก็ลองอีกหนึ่งทีมาเดมาเดเหมือนจะไหวอุ๊ย อะไรอ่ะ มาทีครึ่งหลอด ทิปอมแล้วเรากระโดดหนีด้วยนะครับผม <laughs> ผมว่ามันก็ได้อยู่แหละเทกับฟอร์เรนอะ สู้ไม่ได้ก็แค่ถอยครับผมเข้าไปหยอกล้อนิดหน่อย ต้องมี skill ไว้ออกเลยนะ หายเลยครับออกมุรามาสะดีกว่า แต่ว่าผมยังไม่มีก่อเกิดไม่ใช่เหรอผมขายของทำไมเนี่ย เหมือนรวยนะครับผม หาตังค์ก่อเกิดอีกหลายบาทเลยว่ะ ไม่เป็นไรรีบฟาร์ม ผมอยากจะลองมูลาดูไงว่ามันจะแบบเจาะฟอร์เรนเข้าไหมนะครับ มาแล้วไง เหยียบเข้าไปได้ป้อมเลยครับผม ก็สวยแล้วแหละทุกคนต้องถอยแล้วนะ ตายหมดอาจจะแพ้ได้ เอ๊ะ ป้อมบนก็ไม่น่าได้ คือถ้าถามผมว่าในเกมนี้ทำไมผมไม่ออกตัดเลือดถ้าเกิดผมสู้กับฟอร์เรนผมเคยออกตัดเลือดมาแล้วแล้วก็สู้กับฟอร์เรนแล้วมัน มันก็ไม่ได้ทำให้แบบเราชนะขาดอ่ะ ผมก็เลยลองเป็นโอมิอาร์มดูบ้างนะครับผม ซึ่งมันก็ ไม่ได้ต่างอะไรจากเรามีตัดเลือดนะครับผมแต่อันนี้คือมันได้ดีเผลอโอมิอาร์มผมคิดว่านะ มันได้ทีเผลอครับถ้าเกิดเราได้เปิดก่อน เราอาจจะ combo เขาตายนะครับแล้วมันก็ได้แบบ ฆ่าตัวอื่นด้วยไม่ใช่ที่ไม่ใช่โฟกัสแค่ฟอร์เรนอ่ะเนี่ยฆ่าพวกตัวเนี้ย ตัวแบบเนี้ย flicker skill สองเล่นเข้าไปอ่าแล้วผมจบบ้านเดอย่างเงี้ย เข้าไป กิฟไม่เข้าต้องลงแรงอีกแล้ว โอ้ลิเลียมา ตีตีไม่สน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 โอ้ยบันเคลียร์ creep ได้ โอ้ โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย คือมีเคียวก็ไม่รอดนะจังหวะนี้ก็ไม่ได้ตีมันคือเทนมันรอไถเลย เหลือแค่เลนบนเลนเดียวครับผมเราจะได้ mega creep แล้วนะครับ ตอนแรกจะไปทำล่างนะครับแต่ตรงกลางก็น่าสนใจมาก fight นี้ เอาสวย โอ้โหผมหมดว่ะ ไม่มี flicker ทุกคน เอาสุดเดี่ยวเหรอ สุดเดี่ยวเหรอนาย สุดเดี่ยวเหรอนายฟลอเรนติโน อ่ะแล้วสวย เฮ้ยห้อยอย่าตายนะเพื่อน ผมหมดแล้วไงผมก็เลยมาทำ creep นะครับ ทำ creep รอเพื่อนเผื่อเพื่อนจะเอา dark นะครับผม เอา dark ไหมอะ เฮ้ย แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นกันได้ว่ะทุกคน ไม่รีบไปก่อน เฮ้ยแก๊งสามเกอร์เรา ปิ๊บคิกซี่เซริก้าทุกคน เอ้ยแล้วเอาให้หมดตี้เลยว่ะโอ้โห เถื่อนจริงสามคนนี้ โอเคก็ จี จี นะครับผม ก็ในส่วนของเกมนี้นะครับผมก็ให้ดูแนวทางการเล่น offlane นะครับผมว่า offlane เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกม late game นะครับผมแต่ถ้าเกิดจะมาดูแพนด้าช่ำๆเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ช่ำเท่าไหร่นะครับผมสำหรับผมนะผมยังเล่นได้แค่พื้นฐานอะผมยัง trade ไม่เก่งเพราะว่าผมยังคำนวณ damage ไม่ถูกเพราะว่าผมไม่ได้เล่นฮีโร่ตัวนี้บ่อยแต่ถ้าเกิดผมคำนวณ damage ได้ว่าช็อตเนี่ยผม trade ไหวหรือว่าผม trade ประมาณเนี้ยมันมันสู้ได้อะไรประมาณเนี้ย ผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับผมในบางจังหวะนะครับ แต่เนี่ยคือผมทำได้ไม่ดีในบางจังหวะด้วยความที่แบบ ไม่ได้ช่ำฮีโร่ตัวนี้นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับผมและใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ